สวัสดีครับ ผมยิ่งใหญ่อายนันท์ปัจจุบันอายุ 68 ปี วันนี้นะครับได้มา ทำการเสริมบุคลิกที่ The Medico Clinic นะครับ เพื่อจะรับงานแสดง ให้บุคลิกดีขึ้นดูดีขึ้น เราเลย มาที่นี่ครับ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมนะฮะเพราะว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างมาหลายๆอย่างละที่เกี่ยวกับจะให้ผมดูหนาขึ้นดูดีขึ้น ไปศึกษาเปิดเน็ตเปิดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างซื้อยามาใช้ซื้อยามาทานแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ แต่ก็ได้ผลช่วงทานพอหยุดทานหยุดทาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ครับผมก็เลยอยากเกิดความมั่นใจก็เลยมาปรึกษาที่คุณหมอต้านี่แหละครับ ครับการที่อยากให้ผมกลับมาเหมือนเดิมนี่ก็เพราะว่าความมั่นใจฮะ ตอนช่วงที่ไม่มีเส้นผมเลยเนี่ยแบบผมบางมากมันไม่เกิดความมั่นใจในตัวเองเลยครับ ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต search ในอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ซื้อยาปลูกผมซื้อยาฉีดผมบำรุงผมใช้มาเกือบทุกยี่ห้อเลยครับเนี่ยหมดเงินไปเยอะมากก็ไม่ได้เห็นผลอะไร อยู่ได้สักพักพอเลิกใช้ยาเลิกทานยาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครับผม แล้วก็เนี่ยครับผมถึงเข้ามาที่คลินิกนี้ครับมาหาคุณหมอต้าดีแหละครับก่อนที่เราจะมาทำผมดูดีอะไรดีเราก็ต้องศึกษาคุณหมอก่อนว่าคุณหมอท่านนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับผมก็เลยเปิด search เปิดเน็ตดูก็เจอคุณหมอต้าดีแหละครับ เห็นว่าคุณหมอต้าเนี่ยได้ไปอบรมเกี่ยวกับปรมาจารย์เกี่ยวกับเรื่องทรงผมปลูกผม โดยคุณหมอทั้ง300ท่านทั่วโลกเลยเข้าไปศึกษาที่นี่แล้วท่านก็กลับมาทำให้คลินิกลูกค้าของท่านเนี่ยออกมาดูดีทุกคนผมก็เลย น่าสนใจก็เลยตัดสินใจมาที่หาคุณหมอต้านี่แหละครับ ก็ฝากความหวังไว้ที่คุณหมอต้าแล้วผมคิดว่าคุณหมอต้านี่สุดยอดแล้วครับผมพร้อมแล้วครับ